เอาเริ่มแล้วครับ ดูครับ เป็นภาพที่สวยงามครับพี่น้องครับนะครับดูว่าใครจะซูมยูนะครับแหแรกลงแล้วนะครับ ซูมยูพี่น้องอู้ย อาญาพี่น้องอาญาเอ้ยพี่น้องใกล้ครับ เราดูแหนี้นะครับอุ้ยดูหางน้ำพี่น้องดูหางน้ำ อุ้ยดูหางน้ำครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บดูหางน้ำครับเอ้ยอู้หูปลาใหญ่พี่น้อง สวัสดีครับ เพิ่งมาถึงครับ <laughs> อยู่ผมอิทธิรัตน์นะครับแหพีแหสานมือครับผม อยู่ที่หนองบ้านระเบียงน้ำครับอยู่ระเบียงน้ำครับ14เซนแหบัตร2500ครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมนะครับเห็นผู้จัดว่ามีปลาแรดกับปลานิลใหญ่ครับ มาติดตามนะครับ <laughs> เพิ่งมาถึงครับผมนี่ครับพี่เอ็มครับพี่เอ็มครับนี่ครับ นี่ครับดูแชมป์ของเราสนามที่แล้วนะครับ นี่ดูแชมป์ก็น่าชมหน้าแชมป์สนามที่แล้วครับ <laughs> เส้นไผ่ครับเส้นไผ่ครับขอเข้ากล้องหน่อยนี่ครับแชมป์ครับแชมป์ครับ ทีมงานจากนางรองนะครับ วันนี้มาถล่มฝูง ปลาแรดครับปลาแรดปลาขี้ดื้อครับ <laughs> ทีมงานนางรองครับจับฉลากแล้วครับ ครับ หนองนะครับ14เซียนแหนะครับวันนี้ เซียนไผ่ครับ วันนี้จะมาเหมือนวันนั้นหรือเปล่าครับ
ถามว่าเขาจะเอาเบอร์ไหนออก
เซนเนตครับเซนเนตหมานนะวันนี้หมาน แน่นอนเนาะ <laughs> เดี๋ยวจับตาสองเซียนใหญ่นะครับ น้องที่แล้วหมานนะครับ ทีมงานนางรองนะครับ ก็ได้เวลาแล้วพี่น้องจับฉลากเรียบร้อยแล้วครับ น้องครับ บรรยากาศดีมากเลยครับอยู่ที่ระเบียงน้ำนะครับ
12นี่อยู่ก๊อกปั๊บ
อันนี้เขาระเบียงน้ำหรือระเบียงไม้ ระเบียงน้ำเนาะโอ้ขออภัยครับระเบียงน้ำนะครับร้านอาหารระเบียงน้ำครับ อันนี้เป็นบ่อเล็กนะครับวันนี้ครับ
พ่อ นี่
ครับ ได้เวลาแล้วครับเซียนแหเริ่มจับจองพื้นที่แล้วครับ
อันนี้ก็
ไหนตัวเอ็มเบอร์อะไร
7 9
หรือเนาะ
นี่ครับเซียนแหครับ <laughs> ผู้จัดบอกคนละผืนไม่มีตัวช่วยนะครับ ไปแล้วครับเซียนเนตรครับ
มา
แชมป์สนามที่แล้วครับ
ถ้าเขาจะจองอยู่เบอร์3ไม่ได้อยู่เบอร์3เลย
เซียนเนตรเบอร์อะไรเซียนเนตร เบอร์7เนาะเบอร์7เซียนไผ่เบอร์อะไรเซียนไผ่ เบอร์9 7กับ9ครับเดี๋ยวผมวิ่งไปซื้อเบอร์ก่อน79เนาะ
9 9 7เด้อ
7997เบอร์นี้ครับทีมงานนางรองส่งประกวด <laughs> พี่ไม่ลงครับ ลงไหม
เป็นแผล
อ๋อเป็นแผลไหมพี่ไม่ลงครับเจ็บขานะครับ
เก็บตัวไป เก็บตัวไปชลบุรี
โอ้ชลบุรี <laughs> ส่งแหไป2ผืนนะชลบุรี เริ่มแล้วครับพี่น้อง
นี่เบอร์12เลยนะ
<laughs>
อะไรกลัวน้ำลึกบอก
น้ำจากเม็ดครับนี่ ไม่น่าลึกนะ
หมดแดง
<laughs> เอาอาหารนะครับอาหารเบอร์อะไรครับ
11ครับ
อาหารเบอร์11นะครับ
เอาเด้อได้เบอร์11หมดเอง
เดี๋ยวเราติดตามนะครับผมใกล้ได้เวลาแล้วครับ
ยกทุนมามุย
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ทุน
13
จ้ายกทุนมา
นินทางดำรับซื้อ
โอเค
มุย
กิโล 15 บาท
เสีย นี่เอาคนหมานคนหนึ่งของเราครับผมเบอร์13
ถ้าใครขายบอกผมจะกิดบอกล่วงหน้าเด้อ
เบอร์13ครับ ครับผมสวัสดีครับครับพี่รุ่งครับพี่รุ่งครับป๋าลงไหมป๋า
เลขมีออก31ออก12นะ ป๋าเขาไล่ออกจากกองมรดกแล้วป๋า
จับได้เบอร์12
พี่รุ่งครับพี่รุ่งครับกับป๋านะครับ
ชื่อ13กับ12จอดรถใกล้กันก็มาได้ใกล้กันอีกเนาะ
ครับผม เอาตรงไหนนอกผม เดี๋ยวผมรอ โอ้เหรอครับ
ยังไงพี่จะมัดไหนบอกผม
มานี่ไงนี่
มุมไหนนอกพี่น้องที่อยู่คือตรงนี้ ครับหาเหลี่ยมครับ
นั่นแหละมาฝั่งนู้น
เหลี่ยมได้หาเหลี่ยมครับ หาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อนครับไปต้นมะม่วงนี่หรอมั้งนี่ พี่น้อง ตรงนี้พอได้อยู่ครับ ชัดอยู่ตรงนี้ชัดอยู่
นี่เอากระบะมาวางตรงนี้
1 2 3 4 5 6 7นะครับ8 9 10 11 12 13 14ครับ
ขีดดอกมันรวมกัน
โอเค ปลาครับพี่น้องบึ้มบึ้มบึ้มเลยครับ
เอานี่ทุนมาแล้ว
ได้เวลาแล้วนะครับ อ้าวใกล้ได้เวลาเด้อพี่น้อง นี่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ที่บ่อระเบียงน้ำนะครับ14เซียนแหนะครับ บัตร 2,500 บาทนะครับ ฝูงปลาขี้ดื้อครับปลาแรดครับปลาแรด <laughs> ปลาแรดปลานิลครับไซส์ใหญ่เลยครับเดี๋ยวครับ น้อง ครับใกล้ได้เวลาแล้วครับ ใกล้ได้เวลาแล้วพี่น้อง ทีมงานนางรอง ลงมัน2 หรือ 3 คนนี่แหละครับ
เอาแหมาเทียบกันก่อนเอาคนละ9 ศอกพอ เอาเสียกมัดจอบ
2 4 6 7 คนครับ2 4 6 7ข้างละ7คนนะครับ โอ้ดูปลาพี่น้องบูดูครับพี่น้องเห็นบ่อุ้ยของแท้พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ปลาอย่างเนาะ แกนปลาบึกบ่น่ะ ใกล้แล้วใกล้เวลาแล้วครับ อู้นะครับ แหขึ้นสองแล้วนะครับ ใกล้ได้เวลาเต็มที่แล้วครับ แหขึ้นสองแล้วนะครับ ดูแหแรกใครจะซูมยูครับ คนหวานพร้อมแล้วครับกรรมการยังไม่พร้อมครับ <laughs> เอาละครับใกล้ได้เวลาที่รอคอยแล้วครับผม เอาเริ่มแล้วครับ ดูครับ เป็นภาพที่สวยงามครับพี่น้องครับนะครับดูว่าใครจะซูมยูนะครับแหแรกลงแล้วนะครับ14เซียนแหครับ ถล่มฝูงปลาขี้ดื้อครับปลาแรดครับอู้เอาแล้วพี่น้องอู้ดูพี่น้องเอาอู้เอาแล้วครับเอาแล้วครับปลาแรดกระโดดครับพี่น้อง ตัวนี้ครับใครขึ้นก่อนครับพี่น้องดูครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาตรงไหนก่อนครับ เอาตรงไหนครับใกล้ๆตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ ดูครับดูครับแหแรกนะครับพี่น้องเบิ้งครับอึ๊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 บดูครับใครจะโดนครับใครจะโดนครับแถวนี้แหละทั้งแถวนะครับ พี่น้อง เอาแล้วครับใครจะขึ้นก่อนครับ พี่น้องซูมยุงซูมยุงกระดูกใครจะขึ้นก่อน ซูมยุงพี่น้อง ไปแล้วครับหนึ่งครับ อาญาพี่น้องอาญาพี่น้อง ดูตัวนู้นครับ ดูตัวนู้นครับดูเสนเน่ครับเสนเน่ครับซูมครับ โอ้โหดูปลาพี่น้อง ซูมยุงทุกแหครับซูมยุงทุกแหนะครับ ดูแหสุดท้ายแหสุดท้ายแหนี้ครับดูครับดูแหนี้นะครับ ปลานินครับปลานินปลานิน ปลานิน ปลานินขึ้นไหวบ่ครับแหสุดท้ายครับยังมาขึ้นเลยครับขึ้นมาได้ครับ เอาแล้วครับขึ้นแล้วครับม้วนแล้วม้วนขึ้นขึ้น ยกยกครับ ซูมยุงพี่น้อง เต็มถังครับเต็มถังตอนนี้ก็ปลดไปอีกชั่วโมงหนึ่งครับ ครับรอครับตอนนี้รอครับ รอปลดแหใครจะปลดไวที่สุดครับความไวเป็นของปีศาจ เรียบร้อยครับพี่น้องครับปลดครับดูว่าใครจะได้แหที่สองก่อนนะครับ ครับนี่ครับนี่ครับขึ้นคนแรกครับรอครับบึ๊บบึ๊บบึ๊บ ยังไม่มีใครลงนะครับตอนนี้ปลดปลาอยู่กันนะครับ <laughs> ครับครับยังนะครับปลดปลาอยู่นะครับบรรยากาศนะครับพี่น้องโอ้ยังม่วนนะปลาใหญ่ยังครับพี่น้อง ยังนะครับ โอ้นี่ฟองขึ้นเต็มแล้วตรงกลางครับโอ้ใครได้ก่อนครับใครจะได้ก่อนครับ เฝ้าพี่น้องเฝ้าครับเฝ้าเลยปลาขึ้นเต็มเลย <laughs> ป๋าเชียร์วันนี้ป๋ามาเชียร์ครับ ทหารแก่เสร็จแล้วนะครับทหารครับเอาดูทหารนะครับ ทหารเอาคนแรกแล้วแหสองแล้วเอาใครจะลงก่อนแล้วแหสองอ่ะดูก่อนแล้ว ใครจะได้แหสองก่อนนะครับ ใครจะได้แหสองก่อนครับ เอา ใครก่อนครับเอา นี่ครับนี่ครับสีชมพูครับขึ้นแล้วครับ แหสองขึ้นแล้วครับ ครับแหสองครับมาแล้วครับความไวเป็นของปีศาจครับผมดูป๋าครับป๋าหาร แหสองป๋าหาร ความไวเป็นของปีศาจครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ความไวเป็นของปีศาจครับ แหสองครับแหสองครับครับขึ้นแล้วครับรอดูนะครับ พี่น้องกระโดดครับ แหสองเริ่มลงแล้วนะครับ แล้วดูแหม่วงครับแหม่วง ดูแหม่วงนะครับแหม่วง แหม่วงขึ้นแล้วแหม่วงขึ้นแล้วครับดู ตัวเดียวครับยังครับพี่น้องยังครับเอาทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้แหสองทางนี้ครับ ดูเซียนใหญ่แล้วครับแหเหลืองครับแหพระครับวันนี้ นี่ ซูมยุงไหมซูมยุงไหม ซูมยุงไหม เอาละครับเอาละครับ ความไวเป็นของปีศาจ รอลุ้นแหเหลืองนะครับ จึ๊บจึ๊บเป็นไงเป็นไงกึกกึกกักกักไหม คืออยู่ไหม โอ้เหมือนจะแน่นครับพี่น้องเหมือนจะแน่นครับแหนี่เหมือนจะแน่นครับดูดีๆนะครับจับตาดูดีๆครับ เหมือนจะแน่นครับเหมือนจะแน่น ยกมาโชว์กล้องหน่อยยกมาโชว์กล้องหน่อย <laughs> เหมือนจะแน่นนะครับแหนี่เหมือนจะแน่น เหมือนจะแน่น บดินล้วนๆพี่น้องครับอย่างหมาน เอาดูแหใกล้ๆนะครับตรงนี้ใกล้ๆครับ อันนี้เส้นแหจากที่ไหนครับนี่ ครับดูครับ อุ้ยพี่น้องไปเร็วไปเร็วอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมพี่น้องดูครับดูใกล้ๆครับ มาแล้วครับมาแล้วครับรวมแล้วรวมตีนแล้วหนึ่งอุ้ยพี่น้องซูมยุงครับซูมยุงพี่น้องดูซูมยุง <laughs> แน่นแน่นอนครับ ตัวใหญ่ไม่อยู่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ไปแล้วครับตัวใหญ่ไปแล้วครับ โอ้ครับครับให้สองตัวนะครับ เลยอุ้ยดูครับแน่นครับพี่น้องแน่นแน่น ไปแล้วครับเข้าป่าไปแล้วครับ <laughs> ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอาปลดไปชั่วโมงกว่าครับตอนนี้ครับ นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการปลดปลาครับ นี่น่าจะแน่นครับพี่น้องปลามันมุดอยู่ตรงดินครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับแหสามแหสามไปแล้วครับ แหสามแล้วครับ ความไวเป็นของปีศาจ ปลาแรดใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ อาหารแหสามนะครับนะครับ อาหารแหสามแล้วแหสามแล้วครับ มาดูเลยพี่น้อง แหสามลงครับแหสามว่าสองคนนี้แหสามอีกแล้วครับ หนึ่งสอง อู้แตกใหญ่คักเลยพี่น้องเมดครับเมดหนองปลาครับพี่น้องครับ ครับ แหสามลงแล้วนะครับ ลงแล้วรุ่นแหแดงนะครับแหแดงครับแหแดงครับเราดูแหแดงนะครับ รอแหครับ คือกักกักบอครับ ดูแหแดงนี่นะครับลุ้นครับ ปึ๊บปึ๊บครับช้าๆเนิบๆ ครับดูแหแดงนี่นะครับ ครับมีทางครับมีทางครับมีทางมีโยกมีโยกมีทาง มีทางครับมีทางครับ ครับลุ้นครับลุ้นแหแดงนี่นะครับปึ๊บปึ๊บมีไหมครับมีตัวไหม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  ปลานินใหญ่พี่น้อง ปลานินใหญ่ครับปลานินใหญ่ครับครับมาดูแหขาวต่อนะครับ ดูแหขาวแหนี้นะครับ เอาละครับ มาดูแหขาวนี่นะครับ ติดไม้ครับ ดูแหขาวนะครับ ลุ้นแหขาวเลยนะครับ แหขาวใบไม้เยอะครับ ลุ้นแหขาวนะครับ ขึ้นไหมครับขึ้นไหมครับ ลุ้นแหนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ มีตัวไหมครับมีตัวไหมครับ ปลานินครับปลานินครับปลานินนะครับ สูงยุงครับดูแหนี้ต่อนะครับ เหมือนจะมีโดนของใหญ่นะครับ เหมือนจะโดนนะครับ ไถน้ำขึ้นอยู่ครับดูครับอึ๊บแหเหลืองครับแหเหลืองแหเหลือง สูงยุงอีกแล้วพี่น้องโอ้โห สามแหแน่นทั้งสามแหนะครับวันนี้ครับน่าจะหมาที่สุดแล้วครับ เรามารอลุ้นแหนี้ครับแหน้ำเงินนะครับใกล้ๆครับ เราดูแหนี้นะครับอุ้ยดูหางน้ำพี่น้องดูหางน้ำ อุ้ยดูหางน้ำครับอึ๊บอึ๊บ อึ๊บดูหางน้ำครับเอ้ยโอ้โหปลาแรดใหญ่พี่น้องอุ้ย ดูอย่างใหญ่เลยพี่น้องปลาแรดครับ ปลาขี้ดื้อครับปลาขี้ดื้อครับ อย่างใหญ่เลยครับ มาดูปลาหารนะครับปลาหาร ปลาหารนะครับปลาหาร เสียนเนตรครับผมเสียนเนตรเสียนเนตรเต็มถังเลยครับ ดูอาหารนะดูอาหารนะครับ อุ้ยมีปลากระโดดด้วยพี่น้องทางนู้น ดูอาหารนะครับขึ้นไหมซูมยุงไหมซูมยุงไหม จะหวานแหสีแล้วครับ ปลานินครับปลานินปลานิน ดูแหขาวนะครับแหขาวครับพี่น้องเห็นปลากระโดดเมื่อกี้ครับ ดูแหขาวนะครับ ดูแหขาวนะครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บเป็นไงพี่น้องปลาแหขาวอึ๊บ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 อุ้ยปลาแรบใหญ่พี่น้องดูแหแดงต่อนะครับ ครับมีปลาดิ้นแล้วครับ แหแดงดูแหแดงนะครับ แหแดงครับดูแหแดง ช้าครับช้าใจเย็นๆครับ ช้าใจเย็นๆ ดูครับดูแหนี้นะครับ ดูแหนี้นะครับมีทางอยู่นะครับ มีทางนะครับ มีน้ำกระเพื่อมครับมีน้ำกระเพื่อมมีน้ำกระเพื่อม อึ๊บอึ๊บอึ๊บเป็นไงครับอึ๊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 บ ปลานินครับพี่น้องปลานินครับ ปลานินครับปลานิน ช่วงนี้จะเป็นการปลดแหอย่างเดียวนะครับ นะครับดูแหนี้นะครับแหเหลืองครับ หนึ่งสอง หวานแหแตกงามคักเลยพี่น้อง <laughs> ครับ นะครับมาดูคนหมานะครับ แน่นทุกแหแล้วคนนี้ครับนี่ครับได้ปลาใหญ่เลยครับเมื่อกี้ดูแหนี้นะครับ ดูเทคนิคการหว่านแหนะครับหนึ่งสอง หว่านแหครึ่งสระคนเดียวครับไม่มีใครสู้แล้วครับตรงนี้ครับ <laughs> อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ สวัสดีครับผม
นี่แหละ ตรงนี้แหละก็บอกว่ามันสุดแล้วในบ่อเอ้ยดูครับผม
นี่ครับตรงนี้ครับ อู้อยู่ข้างๆนี่
โชว์ตัวนะครับผม
อยู่ข้างครับ ยังไม่ขึ้นเลยครับ
ปลาเร็ดนะครับผม
มุมนี้น่าจะหมาที่สุดแล้วครับมุมนี้ครับดูครับ
ดูครับผมคอยดูนะครับผม
พี่น้องครับ หว่านแหที่ครึ่งสาครับมีใครสู้แล้วครับ
อันเนี้ยไหมนะครับผมและอะไรไหมนะครับ
มาอยู่คู่กันอีก รุ่นแหนี้นะครับ
เอากำลังสาวแหหยุมหยุมนะครับผมม้วนแหเป็นเชือกแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม
อึบ อึบ
ดูครับว่าลุ้นว่ามีกี่แต้มนะครับผม
อึบ อึบ อึบ
เหมือน
อุ้ยแน่นอีกแล้วครับผมตรงนี้แน่นจริงๆครับ
5-6 โลสบายๆนะครับผม
สองแพนี่แน่นสุดๆเลยครับ มีแต่คนหมาเลยครับ เราดูแหเขียวนะครับแหเขียว ดูแหเขียวนะครับ ครับผม เดินหานะครับ อายะครับพี่น้อง นี่ครับปลาอยู่มุมนี้ครับพี่น้องยังไม่ได้พี่แกยังไม่หวานเข้ามุมนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ มุมนี้ถ้ามีคนหวานได้เยอะแน่นอนนะดูทรงแล้ว รอดูว่าจะเข้ามุมตรงไหนนะครับรอลุ้นนะครับ เนี่ยตัวแหนี้ก็น่าจะแน่นครับพี่น้องรอดูแหนี้ครับ แหเหลืองครับนี่ครับไผ่น้ำขึ้นแล้วครับ มีเม็ดครับมีเม็ด มีเม็ดครับ อุ้ยพี่น้องปลากระโดดออกจากแหครับ <laughs> ปลาแรดฉีกแหครับ เอาเราดูแหนี้นะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ แหเหลืองครับ อึ๊บอึ๊บดูครับแหเหลืองครับอึ๊บอึ๊บเม็ดครับเม็ดเต็มแหเลยครับ เม็ดเต็มแหเลยครับอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เม็ดเต็มแหเลยครับ ดูนะครับดูรุ่นแหนี้ครับ เอารุ่นแหนี้นะครับเม็ดเต็มแหแล้วอู้อู้ดูเราปลาขึ้นครับเอ้ย เอ้ยซุ่มยุงอีกแล้วพี่น้องอุ้ยสองแผ่นนี้แน่นจริงๆครับรอดูครับ พี่ นี่ ลองดูแหนี้ครับ ตรงนี้ปลาแน่นจริงๆครับมุมนี้ปลาแน่นจริงๆครับเอ้ยน้องดูปลาแหที่ครึ่งสาครับ สองแพนี้น่าจะ อ้วนนะครับสองคนนี้ครับ แน่นทุกแหเลยครับ ปลามันเข้าฝั่งกันนี่ครับปลามันเข้าอยู่ข้างฝั่งครับยังไม่มีใครเล่นฝั่งเลยนะครับนี่ครับ มาดูว่าใครจะเอาคนแรกนะครับรอติดตามนะครับเดี๋ยวดูแหนี้นะครับ รอลุ้นแหนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ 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 ลุ้นแหนี้นะครับ มีเม็ดไหมมีเม็ดไหมโอ้เม็ดฟองเต็มเลยพี่น้อง มันจะถูกหลายพี่น้องจำเบิ้งครับ โอ้ฟองฟอดเลยครับพี่น้องฟองฟอดเลยครับ ฟองเต็มแหเลยครับ นี่ครับรุ่นแหนี้นะครับ
การตึงแหเกิดขึ้นนะครับเมื่อกี้นะครับ
เอาละครับพี่น้องเอาละครับเอาละครับพี่น้องเอาละครับ เอาละครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยสุ่มยุงปลานิลล้วนๆเลยพี่น้องงามคัก สองแผ่นนี้แน่นจริงครับ ปลาเข้ามุมนี้ครับ น้องรุ่นแหสีชมพูหวานแหววนะครับ แหสีชมพูนี่นะครับ ดูสีชมพูนะครับ ปลานิลครับพี่น้องปลานิล รุ่นแหเขียวครับพี่น้องรุ่นแหเขียวครับ แหเขียวครับ ดูแหเขียวดูแหเขียวนะครับปึ๊บหนึ่งสองสาม ปลานิลน้อยครับพี่น้อง โอ้ดูเสียนเนตรพี่น้องเห็นมั้งน้องพี่น้องเสียนเนตรเสียนเนตรปวดปลาพี่น้อง ซูมยุงครับพี่น้อง <laughs> เสียนเนตร มาดูแหขาวนะครับดูแหขาวครับ ดูแหขาวนะครับ ไม่มีครับแหนี้ไม่มีนะครับ ปลามขึ้นอยู่หน้าแพเนี่ยครับไม่ไปไหนเลยครับวิ่งอยู่หน้าแพครับพี่น้องไปดูแหต่อไปนะครับ สองคนนี้น่าจะอ้วนนะครับวันนี้
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ดูแหแดงนะครับแหแดงนะครับลีลาการหว่านแหนะครับหนึ่งสอง พี่น้องครับ
พักดูดบุหรี่ก่อนเด้อ
นะครับคนหมานของวันนี้ครับ นะครับดูลีลาการหว่านแหนะครับ หนึ่งสอง พี่น้อง ครึ่งสาครับคนเดียว <laughs> หว่านในที่เดิมๆกันไม่ไปไหนเลยครับ เดี๋ยวเราลุ้นแหขาวนะครับดูแหขาวครับ แหขาวแหขาวนะครับ ดูแหขาวนะครับผม ฮึบฮึบฮึบ ไปขึ้นก่อนนะพี่น้อง ฮึบฮึบสีขาวไม่มีครับโอ้โหรุ่นคนนี้ต่อครับ คนนี้น่าจะแน่นอีกแล้วครับนี่ครับดูครับจะดูจากไฟน้ำนะครับ เราดูนะครับพี่น้อง คนหมานของวันนี้ครับ หนึ่งเป็นไงพี่ตึกตักไหม รุ่นแหนี้นะครับ ครับลุ้นครับลุ้นแหนี้นะครับหนึ่งสองสามอุ้ยประเด็นใหญ่พี่น้อง อย่างไงเลยครับ สุดยอดดีครับ คุ้มค่าแล้วครับคนนี้ครับ นี่ครับดูคนหมาลอยคนหนึ่งนะครับหนึ่งสอง อยู่ใกล้กันครับปลายตัวนี้เองครับ เรามาตามลูกกันครับพี่น้อง น้องเบิ่งปลาชื่อดื้อครับพี่น้อง มีคนมาครับคนหมาแอบดูคนหมาครับโอ้สวัสดีครับโอ้เพิ่งเห็นหน้ามันนี่ โอ้ดูคนหมาพี่น้องปลาแรด ดูเบิ้งพี่น้องโอ้ย
นี้วันที่16
โอ้ น้องโอ้ขอเลขนะพี่น้องเดี๋ยวผมขอเลขก่อนนะพี่น้อง ขอเลขก่อนขอเลขก่อนพี่น้องโอ้เลขอย่างน้อพี่น้องเบิ้งเลขก่อนครับโอ้ดูคนน้องใหญ่กับมือผมเองครับพี่น้องปลาแรดครับ โอ้ยคนหมานะครับโอ้ยส่วนของแท้ครับ
โอ้เนี่ย
เอ้ย
เริ่มสุมยุมแล้ว เริ่มสุมยุมแล้วสุมยุมแล้ว ยิงเลย
โอ้ย
โอ้ใช่